สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอเข้ามานะครับเย้ หลังจากที่ผลตอบรับของการ React เอ็ม วี อูลาลาอูลาลาเฮอูลาลาลา ดีมากนะครับผมแล้วก็มีคนบอกให้ต้องมี React วาฬเกยตื้นของ โฟร์ อีฟ นะครับวงที่ร้องเพลงอูลาลาอูลาลาเฮอูลาลาลาให้หน่อยนะครับผมซึ่งเป็น sub-unit ที่ฮันน่า อาอายแล้วก็โจลินเป็นคน ออกมา perform ให้ทุกคนได้ดูนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าสามคนนี้จะร้องเพลงวาฬเกยตื้นออกมาได้ดีแค่ไหนไปกันเลย มีวันยังจ้ะ อุ้ยเต้นด้วย
มีวาฬตัวหนึ่งลอย
ลอยว่ายน้ำมาอยู่กับฉัน
น้ำสวง
อู้ขาดูยาวนะฮันน่าขาดูยาว
มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้ายดันมาเกยตื้น
น้ำตาย
จงจำไว้
อาไอไอน้องเป็น musical
อย่าทำให้ใจตก
เป็นแบบ เล่น musical มาอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
จงจำ
น้องเสียงเพราะอยู่แล้วอะ
ถึงเสียใจ เพราะเรา
ทำไมฮันน่าขายาวเนาะ
เอง เปรียบเราเป็นปลาที่ว่ายน้ำ
โอ้มีแรปด้วย
สนเพราะใจคนไม่แน่นอน ฮ่า เหนื่อยล้าเพราะว่ายถูกผิดน้ำ
เออดีนะชุดสวยอะชุดเป็นแบบ
เสีย
ขาวชมพูดำ
ยาเพราะตัวเอง ฮ่า รักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชอบประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉัน
เออมีท่ามีทางเกย
กลืนน้ำตายใจสลายแหลกลงไป
ฮันน่าสวยอ่ะอันนี้ฮันน่าสวย
ฉันเคยกล่าวไว้ความพยายาม
ตอนอูลาลาอูลาลาไม่ได้สวยขนาดนี้
นั้นเชื่อไหม ทำไมความพยายามที่ฉันตั้งใจทำมันเพื่อเธอ
เอ้าทำไมสูงรองเท้าด้วยแหละ
เจอกับความเสียใจ
โอ้ยน้องทำสวยอ่ะ
ก็ฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อน
เออน้องน้อง บอกการเป็น
อ้อนเธอทำร้ายจนอกตรม
ไอดอล
ดวงใจของฉัน
ฉันฉันแสนละบมด้วยพิษร้ายที่ทำลายจากปาก
แสนระบม ที่ เธอปากบอกว่ารักใจบอกว่าแค่
ใช้ไม่เลี้ยวแล
สุดท้าย ปล่อยฉันเกยตื้นตายและฉันคงต้องยอมปล่อยัตัวเธอ
เอ้ยท่าน่าร ก อุ้ยชอบขาหน้ามากเลยอ่ะสวยมากเลย
ที่กล่าวไว้
เนี่ยแหละชุดที่แบบไอดอลไทยควรใส่
เดินมาไกลแค่ไหนแต่ฉันผิดหวังกับเรื่องความรักซ้ำๆมีแค่ความเสียใจย้ำต้องโดนกระทำช้ำเป็นประจำจนน้ำมันพัดจนใจเซกันไม่เขาก็มา
คือมันไม่ได้ดูโป๊อุ้ย แรป ชอบเขียนตา เขียนตาฟ้าชมพูไม่ใช่ว่าใครจะเขียนได้เนี่ย
เกยตื้นตาว่ารักก็คือรัก
อุ้ยน้องลายสวย
ก็คงไม่
อุ้ยลายน้องสวยนะ
เป็นวันที่เกยตื้นน้ำตาย
อ่าลายสวยมากอะ charisma น้องเยอะมากเลยอะเอาละกูจะโดนตกละ
ลงก็คือลงถ้าถามชาวประมง
คือคนไทยสองคนนี้ก็ยังมีความเก้เก้กังไง
เพราะฉันนั้นเป็นวันที่
เนี่ยสวย
ตายใจสลายและ
แต่สวยนะ คือไม่ได้เก้กังขนาดนั้น แต่รู้สึกแบบว่าลายยังไม่ได้แบบชัดขนาดนั้นอะ
อยู่ตรงไหนและความสำเร็จ
เนี่ยเห็นไหม คือแค่การแบบขยับขา คือความความแบบ คือโอ้ยบอกไม่ถูก แต่คือมันมีความแบบ ความกลมกับความ ความกลมกับความคมมันต่างกัน โอ้จบแล้วเหรอ เร็วจังเลย ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับวาฬเกยตื้น Dance Performance by โฟร์อีฟ อูลาลาอูลาลาเฮอูลาลาลา โอเคครับผม รู้สึกว่าเหมือนจะโดนฮันน่าตก ก็คือ <coughs> ฮันน่าลายสวยแล้วก็มี charisma มีความแบบไอดอลมีความแบบเฮ้ยเล่นหูเล่นตาเป็น feeling น้องดีเมื่อกี้ แต่เสียดายเนาะที่แบบอูลาลาลาอูลาลาเฮมันไม่ค่อยได้ขึ้น stage หรือว่าอะไรมากนะ ก็เลยทำให้เราไม่ได้เห็น perform ของน้องได้ได้ดีมากเท่าที่ควร เพราะ feel ไปรายการต่างๆ มัน ไฟมันไม่ส่งอะเข้าใจปะคือมันควรเป็นแบบไป stage ที่มีไฟแบบเวิบวับเวิบวับอย่างเงี้ยเหมือนตอน showcase อะมันจะมันจะปัวมันสปังมากเลยชิเมีย เออ นั่นแหละครับผมก็เท่านี้นะครับอีกสองคนก็คือทำได้ดีเหมือนกันนะจ๊ะ สุดท้ายนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ตรงนี้ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเด้อ แล้วคลิปหน้าตรงนี้จะมา react อะไรให้ทุกคนได้ดูอีก อย่าลืม ติดตามกันนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย